สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด นะครับ มาติดตามสภาพอากาศนะครับบริเวณประเทศไทยรวมตามตัวการอื่นๆ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเช้านี้นะครับ มันอีกเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เช้าแห่งการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ตามแผนที่นะครับ <coughs> ตามแผนที่ความกดอากาศหรือดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะครับ เช้านี้นะครับ ก็ความกดอากาศสูงนะครับ จากประเทศจีนเป็นริมนะริมความกดอากาศสูง นะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ จากโปรแกรม Windy นะครับ ก็บรรยายโดยกับผม Monthian Weather Xtreme นะครับ มาดูนะครับความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยเรานะก็แนวหน้าก็ถึงภาคใต้ตอนบนนะครับ วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาซูมดูนะครับ ท้องฟ้า ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมไม่มีเมฆฝน ยังไม่มีเมฆฝนนะครับ แต่เราก็จะเห็นเป็นเมฆหนาๆนะครับ บริเวณประเทศไทยเราเป็นเมฆ เอ ซี นะครับ เมฆ อัลโตคิวมูลัสนะครับ บ่งบอกถึงการลงมาของอากาศเย็นมีการช้อนกันนะครับ เป็นเมฆแผ่นนะครับ เมฆก้อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเมฆ ออโตคิวมูลัสหนาขอบชัดๆเนี่ยนะครับ ภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราก็จะเห็นนะครับ ดูแบบนี้นะครับนี่นะครับ เช้านี้ เราจะเห็นเป็นเมฆก้อนก้อนนะเป็นก้อนเป็นตะปุ่มตะป่ำเล็กๆนะครับ เป็นปื้นติดๆกันนะ เนี่ยนะครับ ขอบหน้าของเมฆนะครับ ก็ไปถึงแถวภาคเหนือนะครับ ตรงนี้แถวนี้นะ ขอบหน้าชัดเจนนะรอยแบ่งระหว่างอากาศเย็นกับอากาศอุ่นนะครับ ก็มีการ <coughs> พัดกันไปนะครับ ส่วนขอบหนาๆอีกขอบหนึ่งก็จะเป็นช่วงเป็นริ้วๆเป็นต่อๆกันไปนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราเงยหน้ามองฟ้านะครับ ตามแผนที่ต่างๆเราก็จะเห็นเป็นเมฆเป็นลอนคลื่นนะครับ เป็นเมฆออโตคิวมูลัสนะ เป็นปื้นหนาๆนะครับ รอบขอบมันก็ชัดชัดเจนนะครับ เรามาดูนะครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับ เนื่องจากเป็นภาพ visible นะครับ ของเมื่อวานแล้วก็จะเห็นเมื่อวาน นะครับ การไหลเข้ามานะครับ เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เราก็จะเห็นขอบเมฆหนาๆนะครับ บางทีเราคงอาจคิดว่าเป็นเมฆฝนนะครับ เป็นขอบหน้านะครับ เป็นขอบหน้าของความกดอากาศสูงที่เข้ามานะครับ เราก็มองเห็นได้จากเมฆนะครับ ถ้าไม่มีเมฆปรากฏเราก็จะมอง ไม่ชัดนะครับ แต่พอมีเมฆเราก็จะมองเห็น <coughs> ชัดขึ้นนะครับ เมฆที่เคลื่อนตัวเข้ามานะครับ มีการโหลดข้อมูลชัดนิดนึงนะครับ ดูต่อนะครับ เห็นไหมครับ อยากให้ดูแนวขอบเมฆสีเทาๆเนี่ยนะครับ ที่ก็เคลื่อนเข้ามานะครับ จะรอบใหม่ก็จะเคลื่อนขึ้นมาเช้านี้ เนื่องจากว่ามันเป็นภาพถ่ายนะครับ visible มันต้องอาศัยแสงนะครับถึงจะเห็นชัดเจนนะครับดูเช้านี้นะครับ ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ การเคลื่อนตัวของเมฆ นะครับเมฆ เอ ซี นะครับเมฆออโตคิวมูลัสนะครับเป็นเมฆ นะครับเป็นหลอนคลื่นเป็นฝูงแกะนะครับ แล้วก็จะเห็นการเคลื่อนตัวของเมฆนะครับก็จะเคลื่อนจากทิศตะวันออกนะครับเฉียงใต้ไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับขอบเมฆนะครับ ก็ตามคลื่นของลมตะวันออกที่พัดเข้ามานะครับ แต่เราก็ต้องจับตานะครับกลุ่มเมฆใหญ่ๆ นะครับ บริเวณทะเลจีนทะเลจีนใต้นะครับที่พัดอัดเข้ามา <coughs> นะครับ บริเวณประเทศเวียดนามนะครับซึ่งกลุ่มฝนเมฆฝนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเรานะครับจะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก่อนนะครับด่านแรกแล้วก็ผ่านภาคตะวันออกภาคกลาง นะครับแล้วก็ขึ้นภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะกลุ่มนี้นะครับกลุ่มด้านใต้ที่เป็นลักษณะของไซโคลนนะครับ ลักษณะอากาศตัวการนะครับวันนี้ก็จะมีความกดอากาศสูงนะครับ ที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนพร้อมกับลม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมฝ่ายตะวันออกแล้วก็จะมีคลื่นลมตะวันออกนะครับ พัดเข้ามาระดับกลางๆนะครับก็เป็นแนวลมสอบกับลมฝ่ายตะวันออกนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยเรามีอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ รวมถึงนะครับระบบของความกดอากาศสูงนะครับจากประเทศจีนนะครับ นะครับศูนย์กลางนะครับ แถวๆมองโกเลียนะครับเช้าๆเราเห็นชัดเจน เขาก็เริ่มไหลลงมาอัดลงมานะครับ เส้นมันจะยังห่างอยู่ตรงจีนตอนกลางนะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะลงมาอัดมารวมกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเรานะครับมีอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระยะต่อไปนะครับ เรามาติดตามนะครับนี่นะครับ ทำให้ช่วงนี้ฝนไม่มีนะครับแต่บ่ายๆนี้นะครับ การเคลื่อนเข้ามาเร็วๆแบบนี้ลองดูจากลักษณะของเมฆ เอ ซี นะครับ เมฆออโตคิวมูลัสนะครับปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมฆแผ่น เป็นเมฆก้อนนะครับเมฆออโตคิวมูลัสเป็นเมฆก้อนที่แผ่กันต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ถ้าอากาศเลวร้ายก็อาจจะมีฝนในระยะ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับตามหลักการหลักทฤษฎีเขานะครับ แต่เราก็ต้องดูตามดูนะครับเพราะเมฆ เอ ซี หรือ อัลโตคิวมูลัสนะครับเขาแผ่เข้ามาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายๆนะครับไหลเข้ามานะครับ วันนี้ก็แผ่ปกคลุมหลายพื้นที่นะครับ ขอบหน้าเขาไปถึงภาคเหนือนะครับขอบชัดๆขอบนี้นะครับ เห็นนะครับขอบนี้นะครับขอบที่มันชัดๆตัวนี้นะ เป็นแนวแบ่งนะครับ ที่พาดผ่านอยู่แถวๆนะตอนนี้ก็อยู่แถวๆนะครับ แถวแม่ฮ่องสอนผ่านเชียงใหม่นะครับผ่าน พะเยาผ่านเชียงรายนะครับแนวขอบนี้นะครับขอบหน้าเขาก็จะชัดเจนนะครับ เราดูย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเห็นไหมครับตัดมานะครับ แต่เนื่องจากเป็น visible นะครับ พอดูในอินฟราเรดมันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ อินฟราเรดมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ แต่เราก็จะพอเห็นนะครับว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับดูนะครับ การเคลื่อนตัวของ เมฆ เอ ซี นะครับ ก็เคลื่อนตัวตามลมนะครับคลื่นลมตะวันออกนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศก็จะมีฝนเช้านี้ก็มีฝนภาคใต้นะครับแต่ดูกลุ่มฝนนะครับ บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ที่จะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ เคลื่อนตัวเข้ามาที่ไทยเรานะครับ เราก็ต้องติดตามนะครับต่อไปเรามาดูการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ การพยากรณ์การเกิดฝนตอนนี้ฐานข้อมูลเจ็ดนาฬิกาเช้านี้นะครับ จะดูเส้นไอโซบาร์กันนะครับดูนะครับ นะครับความกดอากาศสูงปกคลุมนะครับ กลุ่มเมฆกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ๆนะครับ บริเวณชายฝั่งเวียดนามนะอัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดูการเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ เข้ามาภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับช่วงเที่ยงนะครับ แถวท่าอุเทนแถวนี้ เที่ยงบ่ายๆนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ <coughs> เนี่ยนะ ภาคใต้ก็มีนะครับภาคใต้ตอนล่างก็มีเนี่ยนะครับภาคใต้ นะครับ ฝนก็จะเข้าปกคลุมช่วงบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเริ่มจากเที่ยงนะอาจจะเป็นการไหลเข้ามาของนะครับเมฆ เอ ซี หนาๆแล้วก็มีฝนตามมานะครับ นะครับฝนชุ่มฉ่ำนะครับอาจจะมีฝนพายุฝนฟ้าคะนองได้ด้วยนะครับในระยะต่อไปดูนะครับ วันนี้ก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นฝนช่ำๆนะครับ ฝนช่ำๆคือฝนไม่มีพายุฟ้าคะนองนะครับแต่บางพื้นที่มีได้นะครับตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ นะครับแล้วก็จะไหลเข้ามาค่ำคืนนี้ครับเช้าพรุ่งนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับ ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับในระยะต่อไป เมื่อมีการอัดเข้ามามากๆนะครับอาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับดูนะครับ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดมีฝนพายุฝนฟ้าคะนองได้เนื่องจากนะครับ ขอกลับมาดูระบบความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาเสริมนะครับก็เป็นอัดกันลงมาเสริมแรงกันลงมานะครับ ความกดอากาศสูงประเทศจีนแผ่ลงมานะครับปกคลุม ถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมกับคลื่นลมตะวันออกที่พัดอยู่นะครับ ก็อัดกันเข้ามาอีกนะครับก็ทำให้มีฝนต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกษตรกรคนที่เกี่ยวข้าวอยู่ก็ต้องเฝ้าระวังเลยนะครับ นี่ครับฝนต่อเนื่องตั้งแต่บ่ายวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนหนักกว่าเดิมนะครับหนักกว่าวันนี้นะครับ แล้วก็มีอากาศหนาวเย็นนะครับ ลมแรงด้วยนะครับ ดูแล้วเราจะได้ดูเรื่องลมนะครับ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่นะครับ ภาคกลางภาคเหนือนะครับ ก็ครบทุกภาคนะครับ ก็อัดลงมานะครับ ก็จะแช่อยู่นะครับ ดูนะครับ วันที่ สิบแปด ก็ยังมีอยู่บางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ สิบเก้า ก็เริ่ม เริ่มจางๆลงนะครับ นะครับ ก็ฝนก็จะมีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับ ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนตั้งแต่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแต่วันนี้นะครับ บ่ายๆ และก็ภาคกลาง ภาคเหนือก็จะมีวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ สามสี่ วันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่ามีลมแรงด้วยนะครับ โดยเฉพาะภาคเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ผลผลิตการทางการทางการเกษตรอาจจะเสียหายได้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังเตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนภาคใต้ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้และฝนสะสมนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับ วันที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ยังมีฝนอยู่บริเวณภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและใกล้เคียงมีฝนเช้าๆนะครับ ฝนอาจจะเป็นความกดอากาศสูงนะครับ ไล่ลงไปนะครับ ไล่ความชื้นลงไปนะครับ ก็ทำให้วันที่ ยี่สิบ นะครับ ประเทศไทยตอนบนนะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนลดลง ภาคกลางก็จะมีบ้างจากกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ ช่วงเช้าๆ หลังจากนั้นอากาศก็จะโดนอัดลงไปอยู่ภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ฝนลดลงนะครับ เนี่ยนะครับ แต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ <coughs> ความกดอากาศสูงยังปกคลุมเส้นพันยี่สิบก็อยู่แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนบนนะครับ หรือประเทศลาวนะครับ ยังเฝ้าอยู่ ภาคใต้เป็นลักษณะของร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ แล้วก็มีไซโคลนเคลื่อนตัวผ่านด้วยนะครับ ดูนะครับ การไหลลงมาของความกดอากาศสูงนะครับ เห็นไหมครับ ไซโคลนที่เคลื่อนจากภาคใต้ไปสู่ทะเลอันดามัน ก็จะมีโอกาสเกิดตัวเป็นพายุได้นะครับ หลังช่วงปลายเดือนนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบหก วันอังคารที่ ยี่สิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบหก นะ ความกดอากาศสูงเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็จะเบี่ยงเป็นนะครับ ลมตะวันออกนะครับ เราก็ต้องติดตามดูจะมีคลื่นตะวันออกเข้ามาอีกไหมนะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะมีไซโคลนบริเวณภาคใต้นะครับ นะครับ เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ครับ ภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ การไหลของอากาศนะครับ เนี่ยนะครับภาคใต้แสดงว่าภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังยาวนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงวันนี้ไปนะครับภาคใต้จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ส่วนภาคใต้ตะวันออกภาคประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็จะมีอากาศ หนาวเย็นนะครับมีฝนตกในช่วงแรกๆนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยยี่สิบนะครับ ก็ต้องฝนต้องไล่ พื้นที่ไปนะครับ แรงเจ็บก็เลยก็มีนะครับ ช่วงที่ฝนตกก็จะมีอากาศหนาวเย็นด้วยนะครับเพราะว่าความกดอากาศสูงลงมาแล้วก็มีลมแรงนะครับสามแรงเสริมนะครับที่ประสานกันนะครับ เราก็ต้องเฝ้าติดตามเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ลมนะครับ ลมที่ระดับผิวพื้นเราก็จะเห็นว่ามีลมแรงนะครับความกดอากาศสูงก็เข้าปกคลุมนะครับ ดูทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมี max speed เข้ามาอัดเข้ามาด้วยนะครับไซโคลนอยู่ที่เกาะบอร์เนียวนะครับ และก็ทะเลอันดามันนะครับ ที่ระดับ นะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลนะครับ มีลมพัดแรงลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และก็มีนะครับลมตะวันออกที่พัดมาจากแปซิฟิก เข้าสู่ทะเลจีนใต้มีกำลังแรงนะครับ ฐานข้อมูลเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่ระดับแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาล นะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าลมเป็นลมตะวันออกนะครับลมตะวันออกที่บัดเบียดเข้ามา แล้วก็จะเริ่มมีคลื่นนะครับ จากนะครับการหมุนวนของไซโคลนบริเวณเกาะบอร์เนียวนะครับคลื่นผ่านแถว ทะเลจีนใต้นะครับชายฝั่งเวียดนามที่มีกลุ่มเมฆและกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ ที่ระดับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับ ระดับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับเราก็จะเห็น ลมตะวันออกที่พัดเข้ามาเป็นลักษณะเป็นคลื่นเป็น wave นะครับ sector ด้านตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดผ่านประเทศไทยประเทศไทยเรานะครับ ก็เป็นคลื่นคลื่นลมตะวันออกนะครับ ระดับหกร้อยเฮกโตปาสคาลหรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตซึ่งเป็นระดับที่ นะครับ คลื่นลมตะวันออกหรือ Easterly Wave มีกำลังแรงนะครับก็ดูนะครับ max speed อยู่ทะเลจีนใต้พัดอัดเข้ามานะครับ เมื่อวานที่เราดูนะครับเราดูย้อนกลับไปนะครับ การเคลื่อนตัวนะครับแนวเมฆที่เป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเขาอัดเข้ามานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วดูการเคลื่อนตัวของเขานะครับนี่เขาเริ่มอัดเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมีความชื้นเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนี่ยนะครับ ตามแนวเขาเคลื่อนตัวตามแนวเมฆที่เมฆ เอ ซี เมฆ อัลโตคูมิลัสที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับตอนดูภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมนะครับก็จะเคลื่อนตัวตามแรงของแรงนี้นะครับ ดูนะครับเขาอัดเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ พรุ่งนี้เขาจะเบาลงแต่วันพรุ่งนี้มีแรงอัดจากความกดอากาศสูงนะครับ จากประเทศจีนที่แผ่ลงมาเสริมนะครับอัดลงมาแรงๆนะครับ นะครับก็รวมการรวมๆกันนะครับ หลายแรงรวมกันนะครับที่ระดับห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับเราก็จะเห็นเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านประเทศไทยเรานะครับ ที่ระดับสี่ร้อยนะครับ ก็เป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ถือเป็น sector ด้านยกตัวของ anticyclone นะครับ ที่ระดับสามร้อยเป็นลมตะวันออกนะครับ เป็นประเทศไทยเรานะครับ ก็เป็นลมแรงแรงอยู่นะครับ ที่ระดับสองร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับเราดูนะครับลมตะวันออกแต่เป็นลมแรงนะครับ ดูความเร็วลมนะครับแถวๆเนี่ยครับ สี่สิบสี่ นอตนะครับ ก็เกือบเกือบ เป็น easterly jet นะครับเป็น jet stream นะครับมีการไหลวนนะครับเนื่องจากชั้นบรรยากาศมันสูงนะก็ต้องดูสูงขึ้นไปนะครับที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลเราก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ สี่สิบกว่าน็อตนะครับ ที่เป็นการกระตุ้นนะครับเป็น divergence ด้านบนนะครับทำให้อากาศยกตัวได้ดีนะครับการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนก็จะก่อตัวได้ดีนะครับก็ตามภาพตามกราฟิกนี่นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระดับแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลเพื่อติดตามดูนะครับ การเคลื่อนตัวของ ระบบอากาศนะครับ ดูนะครับลมที่พัดเข้ามานะครับวันนี้นะครับ ดูบ่ายๆลมตะวันออกพัดอัดเข้ามานะครับ นะครับ เราดูพรุ่งนี้นะครับ ระบบความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเริ่มไหลทะลักลงมานะครับ ทะลักหรือแตกลงมานะครับ เสริมกับ ลมที่อยู่บริเวณประเทศไทยเราก็จะเริ่มมีลมแรงพัดขึ้นอัดแรงขึ้นนะครับ กับการกับมีฝนนะครับแล้วมีลมแรงดูนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดูลมแรงนะครับ วันนี้นะครับ แถวๆนี้แถวภาคตะวันออกเฉียง สี่สิบกว่าน็อตเกือบห้าสิบน็อตนะครับ แสดงว่าลมแรงมากนะครับเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวนะมีลมแรงข้าวอาจจะล้มได้บางพื้นที่นะครับ มีลมแรงมีฝนตกมีอากาศหนาวเย็นนะครับ ก็สามแรงสามแบบนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังดูนะครับ ลมแรงๆก็จะอัดลงมานะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ ศูนย์กลางของความกดอากาศสูงก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงบริเวณประเทศจีนนะครับเพราะความกดอากาศสูงก็จะไหลลงมาปกคลุมอยู่แถวๆบ้านเรานะครับศูนย์กลางก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ประเทศไทยเราก็ยังโดนปกคลุมอยู่โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมหนาวนะครับ ก็ต่อเนื่องไปนะครับถึงปลายเดือนแล้วก็เสริมลงมาเป็นระลอกนะครับช่วงวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ก็จะมีกลุ่มหนึ่ง ไหลลงมาเสริมนะครับ <coughs> การที่ความกดอากาศสูงจะไหลลงมาประเทศไทยเราได้นะครับมันก็ต้องมีฟรอนต์มีแนวท่าอากาศบล็อกไว้ด้านตะวันออกแถวญี่ปุ่นนะครับเพื่อไม่ให้ไหลไปญี่ปุ่นนะครับดูความกดอากาศสูง ถ้าไม่มีตัวบล็อกเขาก็จะนะครับเบี่ยงเบนไปแถวญี่ปุ่นแล้วก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ เป็นลมตะวันออกพัดเข้าสู่บ้านเรานะครับ ดูนะครับก็มีไซโคลนนะครับพายุหมุน บริเวณอินเดียนะครับทะเลอันดามันนะครับขึ้นอ่าวเบงกอลขึ้นอินเดีย อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนรุนค่อนข้างรุนแรงนะครับปีนี้นะครับ และพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวได้ง่ายบริเวณทะเลจีนใต้และ นะครับทะเลจีนใต้และทะเลอันดามันนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับ มีอุณหภูมิสูงนะครับปีนี้อาจจะเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนลานีญาต่างๆนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องอุณหภูมินะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ เรื่องของอุณหภูมิผิวพื้นเช้านี้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นนะครับเช้าเช้าเจ็ดนาฬิกา ที่ผิวพื้น เราก็จะเห็นว่าพื้นน้ำมหาสมุทรทะเลมหาสมุทร จะอุ่นกว่านะครับ อุ่นกว่าพื้นดินนะครับ ประเทศไทยเราก็อากาศเย็นๆนะครับในตอนเช้านะครับ ดูนะครับ <coughs> ช่วงกลางวันนะครับ กลางวันนะอุณหภูมิพื้นดินกับพื้นทะเลก็ใกล้ๆกันเลยนะครับแถวบ้านเรา นะครับก็แสดงว่าอุณหภูมิพื้นน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น ก็จะมีแรงช่วยเสริมให้ก่อเกิดพายุหมุนเขตร้อนก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดูนะครับ วันพรุ่งนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับ วันอังคารที่สิบแปดที่ความกดอากาศสูงเริ่มเข้าปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ เริ่มอัดลงมาแล้วนะครับนี่นะครับ ทำให้นะครับ อุณหภูมิของอากาศก็เริ่มลดลงนะครับยี่สิบกว่าองศายี่สิบต้นๆนะครับ ดูนะครับ เริ่มลงมาวันที่สิบแปดนะครับความกดอากาศสูงระลอกนี้นะครับ ซึมลงมากลางคืนนะครับคืนวันที่ยี่สิบแปดดูเส้นความกดอากาศเท่า ที่ลงมาแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะครับ ก็ทำให้เช้าวันพุธ ที่สิบเก้านะครับ อากาศเย็นลงแบบฮวบฮาบนะครับเนื่องจากมีฝนด้วยนะครับ ก็ลดลง กรุงเทพมหานครก็ลดลงนะครับเหลือยี่สิบกว่า นะครับ ต่อด้วยวันที่ยี่สิบนะครับ ก็ยังลดลงด้วยนะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบนะครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบ นะครับ ดูนะครับแถวกรุงเทพมหานครเหลือ ยี่สิบองศาเหลือสิบเก้าองศาประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือก็เหลือมัน สิบสี่ สิบห้า องศานะครับแต่เราก็เป็นไปรวมกับค่าลมค่าฝนที่เกิดขึ้นนะครับ เมฆที่ปกคลุมอยู่ดวงอาทิตย์ส่องไม่ได้มันก็อาจจะเย็นกว่านะครับเย็นกว่าค่าอุณหภูมิที่เรา ให้ข้อมูลวันนี้นะครับฐานข้อมูลวันนี้นะครับมันก็อาจจะเย็นกว่านี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะครับในวันนั้นนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับความกดอากาศสูงก็ยังปกคลุมอยู่นะครับตอนเช้า ถึงเขาจะอ่อนกำลังลงเส้นความกดอากาศเท่า ห่างแล้วนะครับไม่ชิดกันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอากาศ เย็นในตอนเช้านะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนืออาจจะมีอากาศหนาวนะครับในตอนเช้า ก็ต้องติดตามดูนะครับเฝ้าระวังนะครับ จะไปจนถึงปลายเดือนนะครับ ก็ยังมีความกดอากาศสูงเข้าปกคลุมนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงวันนี้นะครับ บ่ายๆวันนี้กลุ่มฝนก็จะเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดูขอบเมฆที่เริ่มอัดเข้ามาแถวชายฝั่งเวียดนามนะครับ ตัวการที่ตัวการที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็มีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมานะครับ แล้วก็จะทะลักลงมาเพิ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบแปด สิบเก้า ก็จะทำให้อากาศประเทศไทยเราหนาวเย็นลงนะครับ สิบแปด นี้ก็เพิ่มถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็วันที่ สิบเก้า นะครับ ต้องติดตามนะครับ และคลื่นลมตะวันออกที่พัดเข้ามานะครับทำให้เกิดแนวลมพัดสอบนะครับ กับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอยู่นะครับ ก็ทำให้มีนะครับ มีฝนนะครับ มีลมแรงนะครับ และก็อากาศหนาวเย็นนะครับ ทุกท่านก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ ตอนผลข้อมูลที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูทีนึงนะครับว่าเขาจะเข้ามา แต่เราดูจากขอบเมฆนะครับในขอบเมฆขอบนี้นะครับ ขอบนี้บ่งบอกคือความกดอากาศสูงนะครับ จะมีขอบเมฆนะครับ ที่เป็นฝนนะครับนี่นะครับ ขอบหนาๆเริ่มไหลเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เนื่องจากเห็นเริ่มเห็นดวงอาทิตย์เริ่มส่องมาเนี่ยนะครับ กลุ่มเมฆนี้นะครับกลุ่มเมฆมันก็จะเป็นว่างระหว่างช่องรอบแรกนะครับ ที่ไหลไปนะครับ รอบนี้ก็จะเข้ามาเนี่ยนะครับ เริ่มไหลเข้ามาแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่เป็นคลื่นเป็นละลอนเนี่ยนะครับ ก็บ่งบอกถึงความหนาของเมฆหนาขึ้นนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีเมฆเกล็ดเล็กๆนะครับ นะครับ ที่ปกคลุมอยู่นะครับ ดูนะครับ รูปลักษณ์ของเมฆ รูปลักษณ์รูปร่างนะครับของเมฆนะครับ ลักษณะของเมฆก็เกิดจากลมนะครับ แถวบ้านเรานะครับ ดูลม ดูแถวเวียดนามนี่เป็นพวกคาชินพวกอะไรนะครับก็เมฆก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะเป็นเมฆสเตตัสนาๆนะครับ แต่เมฆฝนนะครับอย่างเงี้ยที่อยู่แถวเวียดนามที่จะเคลื่อนสู่ประเทศไทยเราเนี่ย ก็เริ่มอัดหนาๆขึ้น ช่วงแรกอาจจะเป็นฝนเบาๆนะครับ ฝนช่ำๆฝนไม่มีพายุฟ้าคะนองนะครับ ถ้าความกดอากาศสูงลงมาเสริมนะครับ มีแรงอัดลงมานะครับทะลักลงมาของความกดอากาศสูง ก็อาจจะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังเตรียมตัวรับมือวางแผนรับมือนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่เกี่ยวข้าวนะครับ อาจจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรข้าวเสียหายได้นะครับ ก็ต้องติดตามนะครับสภาพอากาศ การรายงานข่าวอากาศ และก็ติดตาม นะครับฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับ นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีลมแรงอากาศหนาวเย็นฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับ อุณหภูมิอาจจะลดลงแบบฮวบฮาบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าคลิปที่ผมทำพอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ